สวัสดีจ้า สวัสดี หนึ่งคนดู ป้าต๋อยขึ้นไลฟ์อีกแล้ววันฝนตก ฝนกำลังตก อากาศก็จะหนาวหนาว กำลังกินข้าวด้วยจ้า ทุกคนมากินข้าวกับป้าต๋อยเด้อ กำลังกินข้าวอยู่ กินข้าวมาราธอนไม่ไม่เสร็จง่าย ฝนตกที่นี่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย แกงมะเขือ ใส่แว่นไม่เห็น สวัสดีสามคนดูจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ้า มากินข้าวกับป้าต๋อย วันนี้ป้าต๋อยกินข้าวแต่เช้าเลย ปกติป่านนี้ยังไม่กินนะข้าว ขอบคุณห้าคนดูจ้า ขอบคุณทุกคนที่แวะมา มากินข้าวกันเด้อ กินข้าวกับผัดใบกะเพรา ผัดใบกะเพราหมู ต่อก็จะขึ้นสักครึ่งชั่วโมง ขอบคุณสองล้านดวงใจจ้า อืม กินข้าวรอเวลาไลฟ์ อ้าวคำป้อน สวัสดี <laughs> ป้าต๋อยกินข้าวยังไม่เสร็จ <laughs> ป้าต๋อยรออยู่ รอจะกินข้าวแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย ผัดใบกะเพรา ผัดใบกะเพรากับไข่ต้ม <laughs> ขอบคุณสี่ล้านดวงใจจ้า กินข้าวแต่เช้าเลยปกติป่านนี้ป้าต๋อยยังไม่กิน แต่วันนี้มันหิวแต่เช้าก็เลยต้องกิน <laughs> คิดว่ากินแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย ป้าดม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้าดม กินข้าว ยังไม่อิ่มป้าดม <laughs> กินรอเวลา กินเรื่อยๆ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำขึ้นไลฟ์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณคำปอน ขอบคุณป้าดม ผัดใบกะเพราจ้าป้าดม ผัดใบกะเพรากับต้มใบเหลียง แหม มาไวเนาะ ป้าต๋อยขึ้นปุ๊บมาปั๊บเลย ทั้งสองคน แต่ว่าจะขึ้นสักครึ่งชั่วโมง ไม่ขึ้นเยอะ